เชื่อง
คือหมายถึงว่าประมาณ2อาทิตย์ เขากินนมแม่ได้2อาทิตย์เขาก็จับมาป้อนนมหนองโพ
อ๋อ ครับ ตัวนี้คุณครูป้อนนมเองเลยบ่ครับนี่
แม่นแม่นเฮาใส่สลิง
โอ้โฮ
เฮาใส่ไอ้นี่โล2ขีด
โล2 ขีด
เขาเกิดเดือนตุลา
โอ้
นะคะ
สุดยอดเลยครับ
ตัวนี้ตัวผู้
ตัวนี้ตัวผู้
ค่ะแม่น
ใส่ครับลองวางมาครับโอ้ตาหักแท้ <laughs> โอ้ยบักใหญ่เลยครับ
โล2 ขีด เขาจะเชื่องคือจับเขาดูดู พ่อเขากินนมจาก
วิธีการแม่นบ่ครับ วิธีการเฮ็ดให้หนูเชื่องนี่
หมายถึงว่าเฮาสิจับเขาดูๆแล้วก็เอานมหนองโพนั่นใส่สลิงเฮาเอาเข็มมันออกเข็มออกเฮาก็เอาสลิงแต่ว่าอย่าดันใส่ปากเขาคือให้เขาเลียเลีย
อ๋อ อ๋อเขาเลียกินเอง
ถ้าเขาเลียเป็นปุ๊บ เฮาก็เทใส่จานใส่หยังได้เขาก็จะเลียกินของเขาเอง
เขาจะรู้จักเองเขาเนาะครับเนาะ
แม่นๆเขาสิฮู้จักเองเขา
โอ้ย
สิจับทุกมื้อออกทีวีบ่อยมากเลย
โอ้
ลูกชายลูกชายแม่
แล้ว
<laughs>
ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยแม่นบ่ครับ
เป็นพ่อพันธุ์ตัวนี้ก็คือตัวแม่สองตัวผู้หนึ่งเขาก็ผสมพันธุ์ได้เลย
แต่ละบ่อ ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันกับช่องอีสานเกษตรครับกับบ่าวสลามน้อยทองเนตรนะครับเด้อมื้อนี้จะพามาเบิ่งครับ อาชีพเลี้ยงหนูแล้วก็ อาชีพเสริมนะครับเฮ็ดหลากหลาย นะครับเลี้ยงสัตว์หลากหลายเลยครับ นี่คุณแม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ชื่อหยังครับ
แม่ชื่อธัญลักษณ์จำปาเทพค่ะครูม่วนค่ะ
เป็นครูนำบ่ครับ
ค่ะแม่เป็นครูนำแต่ว่าไอ้วิชาเฮาจบเกษตร จากสุรินทร์
อ๋อจบเกษตร
ความรู้มันหลายแฮงแต่ว่าผอ.นี่ให้สอนป.1 เกิดความคันแข้วก็เลย
<laughs> อ๋อ
ความรู้เฮาหลายเฮาก็เลยมีไอ้เพาะปลาเพาะพันธุ์ปลาจำหน่ายมีปลานิลในตะเพียนยี่สกนวลจันทร์ปลา สวยงามปลาคาร์ฟ
แม่นครับ
แล้วก็มีมาเลี้ยงกุ้งช่วงนึงเนาะกุ้งก้ามแดงมันดังๆ
ครับ
ก็สิมีบ่อไอ้ปอกปูน
ครับผม
มีอยู่ 40ปอกเอามาเลี้ยงแล้วปุ๊บมันก็เขาก็เซานิยมกันเนาะก็เลยว่า
ครับ
ถิ่มไว้ก็จักสิเฮ็ดหยังก็เลยมาคิดหาว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังปลูกบักนาวก็บ่มักบัดมันหนามหลาย ก็เลยว่า
<laughs> น้ำหลายก็บ่มักแม่นบ่ครับ
บ่มักก็เลยว่าเฮ็ดหยังน้อพอดีก็มาเปิดเบิ่งนำ YouTube เบิ่งหยังนี่ล่ะก็ว่าตัวใดมันอันนี้ได้ก็มาเจอ ตัวเลี้ยงหนูก็โอเค มันก็บ่ได้กระทบวิชาเฮา
หนูนี่คือ เราเอามาเลี้ยงใหม่แม่นบ่ครับเป็นสัตว์แบบเมื่อก่อนเราก็เห็นม่วนนั่นเลี้ยงเพาะพันธุ์ปลาเฮ็ดเกษตรอยู่แล้วแต่ว่า
แม่นแม่นแม่นเพาะพันธุ์ปลานี่คือเฮาบ่ได้ถิ้มเฮาก็เพาะพันธุ์ปลาอยู่แต่ว่า ปอกปูนเฮาถิ้มไว้ซื่อๆ แล้วบัดทีนี้เฮาก็ไอ้ปิดก้นมันไว้เรียบร้อยแล้วเฮาเหมาะเลยว่าถ้าเฮาซื้อมาอีกท่อนหนึ่งแล้วก็ฝามันจะสิครบเลยว่าเฮาเลี้ยงหนูได้ก็หาข้อมูลใน
อ๋อ
YouTube ว่าเขาเลี้ยงแนวใดเขาเบิ่งเพศจั่งใด
ครับ
แล้วก็ตลาดแนวใดเฮาก็เลยว่าตลาดก็บ่แน่ใจว่าผู้บางคนก็ว่าขายบ่ได้ผู้ลางคนก็ว่าขายได้เฮาก็เลยว่า
อ๋อ
บ่ต้องไปฟังไผ
เฮ็ด
คือตอนนี้เฮาสิเฮ็ด
ลงมือเฮ็ดเบิ่งก่อน
ประสบเจ้าของเองคือตอนนี้หนูบ่พอขาย
โอ้ตอนนี้หนูบ่ขาย
หนูบ่พอขายจนได้เอาหนูน้อย มาไว้ถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากกินหนูน้อยก็ขายไปเลยจั่งซี้นะเป็นโตเฮาบ่ได้ขายเป็นโล
อืมครับ อ๋อขายเป็นโต
ขายเป็นโตไปเลยแม่น
แล้วแม่มีจักบ่อครับพาไปเบิ่งแหน่ครับ
ตอนนี้มี42บ่อ
โอ้42บ่อ
42บ่อค่ะ
รายได้เป็นจั่งใดครับ
ห่วยรายได้ก็ดีแล้วเนาะ
อืมรายได้ดีเลยแม่นบ่
เพราะว่าคือหมายถึงว่า หนูออกนมนี่เฮาขายเดือนละ100โตละ100 เอาไปส่งอยู่ร้านข้างๆกันซึ่งเขาก็เฮ็ดไอ้พวก
อืม
เขาเฮ็ดพวกไอ้ผัก
อ๋อเป็นผัก
ไอ้อิหยังนอไฮโดรโปนิกนั่นเขาจะมีเศษผักเหลือเขาก็เอามาให้หนูกิน ตัวนี้เอาไปส่งเขา
อ๋อครับ
ไอ้150โตก็ 15,000แล้ว
150ตัว โอ้ <chuckles>
แม่นไวๆนี่เด้นี่
อ๋อ
บัดที่นี่ตอนนี้บ่อบ่พอก็เลยว่าบ่อปูนอยู่บ่อปลานั่นล่ะบ่อพอฟักน่ะมันแตกก็เลยว่า วันอาทิตย์นี้ก็สิเฮ็ด เพิ่มขึ้นมาอีก3ก้อนเพื่อว่าสิเฮ็ดเป็นบ่
อ๋อ
อหนูเอาหนูซุมนี้ลงไปเพราะว่า
ครับ
มันอาจจะแออัดเกินไปมันจะใหญ่ช้าเฮาสิเอาไปให้มันแบบว่าให้มันขยายกว้างๆแหน่ซั่นนะ
อื ม แล้วคุณครูมีวิธีเลี้ยงจั่งใดครับ
ก็เบิ่งใน YouTube แหน่ว่าหมู่เขาให้มันกินหยังแหน่ ก็จะมีบักหอยเชอรี่ซึ่งมันมีอยู่ในบ่อปลาอยู่แล้วเฮา
อืม อ๋อ
จักสิเอาไปกำจัดจั่งใดเฮาฆ่าถิ้มหรือว่าเฮ็ดปุ๋ยหมักมันก็เอามานำมาใส่นั่นล่ะก็เลย
อืม
ว่าเอามาให้หนูกินแต่บางคนเขาบอกว่ามีพยาธิก็บ่ได้เห็นว่ามีพยาธิอิหยังตั้งแต่ครัว
อ๋อแต่ว่าเราบ่ได้กินให้กินห่างๆแม่นบ่ครับ
แม่นห่างๆหมายถึงว่า
อืมบ่ได้ให้กินตลอดเนาะ
แล้วแต่โอกาสว่ามื้อไหนเฮาล้างบ่อหรือว่าเฮามีเวลาเฮาก็เอาขึ้นมาแต่ว่าตัวนี้หมายถึงว่าการเลี้ยงหนูบ่กระทบวิชา อาชีพหลักเฮาคือเป็นครูนี่เฮามันบ่ได้กระทบอยู่แล้วเพราะว่าลุกขึ้นมาประมาณตี
อืม อ๋อ
4เฮาก็ให้อาหารมันเรียบร้อยประมาณชั่วโมงหนึ่งให้น้ำให้หยังเรียบร้อย
ครับ อ๋อ
ตี 5ตีหยังเฮาก็เฮ็ดครัวเรือนอิหยังเฮาเรียบร้อยก็ไปโรงเรียนก็ปกติ
คือมันง่ายเนาะครับเลี้ยงหนูเพิ่มขึ้นมาอีกอัน
หมายถึงว่า
อย่างหนึ่งนี่
มันเป็นการสร้างรายได้เสริมของเฮาซึ่งหลาย
อืม
มันตอบโจทย์ได้ดี
ครับผม
แล้วบัดทีนี้สามารถที่แบบว่า เศษอาหารจากโรงเรียนเศษอิหยังล่ะเศษผักจั่งซี้เฮาก็เอามาให้มันได้เพราะว่าโรงเรียนเขาบ่มีโครงการเกษตรเฮาเสียดายตรงจุดนั้น
อืม อ๋อครับ
เฮาอยากเฮ็ดตรงนั้นมันเฮ็ดบ่ได้เฮาก็มาเฮ็ดอยู่บ้านเฮาก็บ่เป็นหยัง
อ๋ออยากเฮ็ดเกษตรแต่ว่ามันหั้กบ่ได้
มันบ่ได้เฮ็ดดังใจ
<chuckles> คันแข้วแรงว่าติ
มันคันแข้วก็มาเฮ็ดอยู่บ้านเจ้าของ
<chuckles> โอ้สุดยอดเลยครับ
นะคะหน้านี้ก็ได้ขายหนู
อืม
ก็มีขายปลาสวยงามปลาเข็งปลาหยังนี่ล่ะ
อ๋อ ครับเดี๋ยว
กับส่วนใหญ่ล่ะเป็นเกษตร
เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งปลานะครับแล้วพ่อแม่พันธุ์ของคุณครูมีจักโตครับเดี๋ยวขอเบิ่งหนะครับ
พ่อแม่พันธุ์นี่มีหลายบ่อ
ตัวงามๆ อืม
แบบว่าบ่อมันบ่พอก็เลยได้เลื่อนเวลาเราทำความสะอาดเนาะมันก็เลื่อนไปเรื่อยๆนั่นนะ
อ๋อ ครับ
บัดทีนี้ เฮาสิบ่รู้ <laughs> บ่ได้นับว่ามีแม่พันธุ์เท่าใดแต่ว่าแม่พันธุ์เฮาสิเอาไว้ไกลๆคนเพราะว่า
อ๋อครับ ครับ
มันเสียงดังบ่ได้คือช่วงที่มันออกลูก3มื้อแรกเฮาจะบ่เปิด
อืมเพราะว่า
เฮาก็สิเบิ่งว่าเฮาก็สิสังเกตเบิ่งว่านมมันเป็นคือข้าวสารคือใน YouTube เขาว่า
อ๋อครับ
ท้องมันใหญ่เอเล่หยังนะเฮาก็คือเฮาก็สังเกตเบิ่งแล้วว่าเขากินเอ้ยเขาเฮ็ดรังเริ่มสิสานรังแล้วปึ๊บเฮาก็
อ๋อ
เอาอาหารใส่หลายๆแล้วก็น้ำเฮาอย่าให้ขาด
ครับ อืม
ขาดอาหารได้แต่ว่าอย่าให้ขาดน้ำน้ำนี่คือต้องเช็กเช้าเช็กแลง
อืมครับผม ครับ
ถ้าหนูหลายมันก็เบิดเร็วเฮาก็ต้องเติมตลอดต้องเป็นน้ำสะอาดน่ะนะ
อ๋อต้อง ค่อยๆเบิ่งเนาะครับเนาะค่อยเบิ่งเอา
แม่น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 ค่ะ
นะครับขอชมหนะครับจักตัวครับสวยๆงาม
อันนี้จะเป็นหนูเชื่องหนูเชื่องนี่คือหมายถึงว่าประมาณ2อาทิตย์
โอ้หนูเชื่อง
เขากินนมแม่ได้2อาทิตย์เฮาก็จับมาป้อนนมหนองโพ
อ๋อ ครับ ตัวนี้คุณครูอั่นป้อนนมเองเลยบ่ครับนี่
แม่นแม่นเฮาใส่สลิง
โอ้โฮ
เฮาใส่อันนี้โล2ขีด
โล2 ขีด
เขาเกิดเดือนตุลา
โอ้สุดยอดเลยครับ
นะคะ ตัวนี้ตัวผู้
ตัวนี้ตัวผู้
ค่ะแม่น
ใส่ครับลองวางครับโอ้ตาฮักแท้ <laughs> โอ้ยบักใหญ่เลยครับ
โล2 ขีด เขาจะเชื่องคือจับเขาดูๆพอเขากินนมจาก
อืม อืม วิธีการแม่นบ่ครับวิธีการเฮ็ดให้หนูเชื่องนี่
หมายถึงว่าเฮาสิจับเขาดูๆแล้วก็เอานมหนองโพนั่นใส่สลิงเฮาเอาเข็มมันออกเข็มออกเฮาก็เอาสลิงแต่ว่าอย่าดันใส่ปากเขาคือให้เขาเลียเลีย
อ๋อ อ๋อเขาเลียกินเอง
ถ้าเขาเลียเป็นปึ๊บ เฮาก็เทใส่จานใส่หยังได้เขาก็จะเลียกินของเขาเอง
อืม เขาจะรู้จักเองเขาเนาะครับเนาะ
แม่นๆเขาสิรู้จักเองเขา
โอ้
สิจับทุกมื้อ
โอ
ออกทีวีบ่อยมากเลยลูกชายลูกชายแม่
้ แล้ว
<laughs>
ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยแม่นบ่ครับ
เป็นพ่อพันธุ์ตัวนี้ก็คือตัวแม่สองตัวผู้หนึ่งเขาก็ผสมพันธุ์ได้เลย
อืม อืมแต่ละบ่อแม่นบ่ครับ
ค่ะ
แต่ละบ่อที่เราผสมแม่นบ่
แม่นๆบ่พ่อแม่พันธุ์เฮาสิตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่สองแต่ว่า
อืม อ๋อครับ
มีช่วงหนึ่งที่หมู่เพิ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นบ่พอพ่อพันธุ์บ่พอก็เลยแบ่งให้เพิ่นไปทางบ้านดอนกลาง
อ๋อ
ตรงนี้ก็เลยทดสอบเลยว่าเอาตัวแม่สาม
ครับ
ตัวผู้หนึ่งมันมีปัญหาเกิดปัญหาคือ หนูนี่เขาเลี้ยงเขาอยู่นำกันแต่น้อยปุ๊บเขาจะบ่กินลูกกันแต่จะมีปัญหาคือถ้าเขาออกลูกคนละเทื่อ
อ๋อ ครับ
หนูตัวมันออกก่อนเขาก็สิตัวใหญ่เนาะลูกหนูเนาะเขาก็สิมาแย่งกินนมหนูน้อยนี่ตัวออกทีหลัง
แม่นครับ อืมครับเดี๋ยว
เขาก็สิผอม
ยังบ่ทันได้แยกแม่นบ่ครับ
บ่ทันได้แยกค่ะเพราะว่า
ยังมีตัวอย่างแม่นบ่ครับ
แม่นๆมีตัวอย่าง
นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่ง
หมายถึงว่า ถ้าลูกหนูออกบ่หลายบ่มีปัญหา
อ๋อครับ
แต่ถ้าลูกหนูมันออกหลายนี่
ของแม่นี่ออกทีละจัก
ออกแม่ละ10
โอ้10ขึ้นเลยบ่ครับ
10ขึ้น
10ขึ้น
ตัวนี้มีอยู่ 3แม่
ยะ โอ้มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่
มี 3แม่ตัวผู้ตัวหนึ่ง บัดนี้มันทำความสะอาดบ่ได้เพราะว่ามันจะมีหนูมันออกบ่พร้อมกันบัดนี้ถ้าสมมุติว่าเราไปรบกวนมันก็ย้านมันกินลูกตัวนี้จะออกทีหลังหมู่แดงๆอยู่ก็มี
อ๋อ แดงๆก็มี
แม่นๆๆตัวนี้
<chuckles> พวกกำลังใหญ่ก็มี
แม่นๆมันจะมีปัญหาคือที่เหมาะสมที่สุดคือตัวผู้หนึ่งตัวแม่สองอย่าให้เกินนั้น
อ๋อเขาบ่กัดกันบ่ครับตัว
บ่กินบ่กัดบ่เป็นหยังเพราะว่าเขาใหญ่มานำกันแต่น้อย
อ๋อรุ่นใหญ่ก็บ่กัดตัวน้อยเพียงแต่เขาไปกินนมของ
บ่ แม่นเขาจะแย่งเขาจะแย่งกินนมอันโตมันอันแม่ที่ออกลูกทีหลังเขาจะแย่ง
แย่งนมแม่ อ๋อเบิ่งดีแล้วครับ
เขาจะดันเพราะว่าเขาสิกินนมตัวใดอ้าขาให้ก็สิกินนมแม่ผู้นั้นเลยสิบ่แยกแม่นั่นนะ
อ๋อ แล้วก็บ่กัดกันพร้อม
บ่กัดกันบ่กัดกัน เพราะว่าเขาเลี้ยงมานำกันแต่น้อย
อืม
ตัวนี้ใกล้สิได้หย่านมแล้วกะว่าหย่านม
โอ้ ออก ออกดนปานใดครับรุ่นใหม่นั่นครับตัวแดงๆ
รุ่นใหม่นี่ออกได้ 3-4 มื้อประมาณ4 มื้อ
อ๋อสามก็อยู่นำกันเลยแต่บ่ทันได้แยกแม่นบ่ครับแต่จะแยกอยู่
แม่น แม่นจะแยกอยู่เพราะว่าคือหมายถึงว่า ตัวน้อยนี่มันสิจ่อย
อืม
เฮาก็ต้องเอาซุ่มใหญ่น่ะมันออกตอนนี้กำลังเฮ็ดบ่อเพิ่มเพราะว่าตอนนี้บ่อบ่พอ
โอ้
บ่อบ่พอออกลูกหลายแฮงแต่ว่าให้อาหารหมูเล็ก
เนาะครับเนาะ
18%
หมูเล็ก 18%
18% เขาบอกว่าเลี้ยงหนูมันอ้วนมันจะออกลูกหน่อยแต่ว่าตัวนี้นี่เต็มที่เลยคือให้
อ๋อ
อาหารเช้ากับอาหารตอนแลง คือเขาจะกินกลางคืนกลางเว็นเขาจะนอน
อ๋อ ครับแล้วคุณครูมีอิหยังเสริมนำบ่ครับเป็นอาหาร อ่า
อาหารเสริมมีเปลือกแคนตาลูปเอามาแต่โรงเรียน แล้วก็พวกหอยเชอรี่เอามาแต่บ่อปลาคือเฮาหมุนมาตรงนี้คือ
อืม ครับ
เฮารีไซเคิลอาหารให้มันเป็นประโยชน์อะนะ
อืม เดี๋ยวที่เราสมอาหารเด้ครับตัวที่เป็นอัน
โอ้สมอาหารบ่โอ้อันนั้นจะเป็นวิตามิน 666เอ้าบ้านเกษตรหกโลด
อ๋อ
<laughs> บ้านเกษตรหกแห้ง
อ๋อจะมีวิตามินให้นำบ่ครับ
ตัวนี้จะเป็นพี่มิก พี่มิกอยู่ร้านหมอไอ้หมอสัตว์ หมอแย้มร้านหมอแย้มก็มีร้านพงเทพอยู่ในเดชนี่นะ
อืม ครับครับ
ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าพรีมิกแล้วแต่ว่ายี่ห้อบริษัทการค้าเขาจะตั้งชื่อว่าอะไรนะก็สิมีวิตามินว่ามี ตัวนี้วิตามินเสริม
อืมวิตามินเสริม
แม่นแม่นหมายถึงว่า
เราคลุกใส่กับอันนี้เลยบ่ครับ
คลุกใส่บ่ต้องใส่ผสมน้ำเฮาคลุกใส่กับอาหารผงเฮานี่ล่ะ
อ๋อ
คลุกใส่เป็นผงๆเลยเพราะว่าถ้าเฮาใส่น้ำอาหารถ้า มันบ่เบิดมันก็สิเป็นเชื้อรา
ครับ
ตัวนี้ก็สิให้มันกินบัดน้ำนมมันก็จะดีบาดที่นี่ระบบสืบพันธุ์มันก็จะโอเค
อ้วนปานใดก็ติดลูกแม่นบ่ครับ
มันบ่ได้อ้วนแฮงเพราะว่าเฮาให้อาหาร สิถือตัวละซ้อน
พอเหมาะ อ๋อให้มันพอเหมาะเนาะครับ
แม่นเฮาต้องกะว่าตัวละถ้าตัวใหญ่นี่ตัวละซ้อน ซ้อนน่ะยามมื้อแลงก็แล้วก็ยามมื้อเช้าประมาณตี
อ๋อ
4 จั่งซั้น
อ๋อครับครับ
แล้วก็เปลือกไอ้บักถั่วพวกแตงพวกหยังนี่เฮาก็ลงได้นั่นนะ
อืมเป็นแบบ
บ่มีปัญหาอิหยังค่ะแม่นค่ะ
พื้นบ้านเลยนะครับแบบ
แม่นๆๆเฮาก็เลี้ยง
ธรรมชาติเขาเนาะ
เอาข้าวเปลือกข้าวโพด
อา
ก็จะมีข้าวโพดให้ข้าวโพดเสริม
อืม ข้าวโพดซื้อมาบ่ครับหรือปลูกเองครับตัวนี้
แม่น ซื้อมากิโลละ5 บาท
โอ้กิโล5บาท
กิโล5 บาทปกติถ้ามันงามๆเขาก็ขาย10 บาทแต่ว่าตัวนี้หมายถึงว่าลูกศิษย์อยู่โรงเรียนเพิ่นจบม.3ออกไปแล้วเพิ่นก็บ่มีอาชีพเพิ่นก็ปลูกข้าวโพด บาดเพิ่นก็บอกว่าถ้าโตงามๆเพิ่นก็ขายราคา10
อ๋อ
บาทแต่ว่าถ้าโตขี้ร้ายๆก็5
ตัวนี้ไป
บาทก็เลยซอยลูกศิษย์ เอาโตขี้ร้ายๆครูเด้ออย่าเอาโตงามโตงามจะเอาไปขายโลดก็สิว่าประมาณนี้นะ
อ๋อ ครับๆอ๋อก็ได้ขายได้เบิดเนาะครับเนาะ
แม่นเป็นครูที่ดี
เป็นคนที่ดี
ครูที่ดีมากๆ
<chuckles> แล้วตัวนี้เด้ครับ
<laughs> โอ้
ฝั่งทางนี้
ตัวนี้ก็สามโตคือกันแม่สาม เพราะว่าการเลี้ยงหนูนี่เพิ่ง
อืม โอ้ตัวนี้
เริ่มเลี้ยงบาง
แฮ่งหลายแฮ่งครับ
บ่มีไฟเลย
นี่ครับพอเห็นอยู่เห็นครับ
เห็นบ่เออนั่นล่ะตัวนี้ก็สามแม่คือกัน
โอ้ทั้งลูกน้อย
แม่นมันก็สิทำความสะอาดบ่ได้เพราะว่าเขาจะออกต่อๆกันไล่ๆกันน่ะนะมันก็
อยู่นี่ โอ้ออกไล่กันเลยแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่นตัวนี้คือมันไม่กินลูกแต่ว่ามันจะมาไล่กินนมแม่ตัวที่ออกทีหลัง
อืม อ๋อปัญหาก็คือตัวนี้เนาะ
มันก็แม่นแม่นมีปัญหาสองตัวจะพอดี
อืม
แต่ว่าสามตัวนี่จะ ค่ะ
แม่ไอ้ครูก็ต้องเฮ็ดบ่อเพิ่มเนาะครับเนาะเพราะว่า
แม่นต้องเฮ็ดบ่อเพิ่ม
ยอดสั่งหลายแฮง
แม่น
<chuckles>
<laughs> ขุนบ่ทัน
เขาจองไว้เบิดเลยบ่ครับนี่
ขุนบ่ทันตอนนี้คือลูกค้านี่มันจะมีลูกค้าที่ว่าเขาเอาไปนำตลาดนัดเขาก็จะมาซื้อเทื่อละ10เทื่อละ20 ตัวเพื่อว่าจะเอาไปชำแหละขาย
อืม ครับครับเป็นหนูเนื้อเนาะครับ
บ้าน แม่นเป็นหนูเนื้อแต่ว่า
เป็นหนูเนื้อนำ
หนูเนื้อนี่คือเฮาสิเอาตัวผู้ไปเป็นหนูเนื้อตัวแม่เฮาสิเอาไว้จับชุดขายตัวแม่เฮาสิบ่ขายเป็นหนูเนื้อ
จั่ง เป็นหยังครับ
เฮาสิเอาไว้จับชุดขายมันจะดีกว่า ถ้าเฮาจับชุดบ่มีคนซื้อเฮาก็เป็นแม่พันธุ์ไปเลยจังซี่นะแต่ว่าถ้าหนูแม่สิบ่สวยเฮาก็เอาไปเป็น
อืม อ๋อครับ หนูเนื้อ
หนูเนื้อแม่นค่ะ
อ๋อเราก็เลือกเอาเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นแม่นค่ะหกคือเก่าละหมองนี้อย่าลืมวิตามินบ่ต้องย้านหนูอ้วนเด้อให้มันกิน
อ๋อ <chuckles> โอ้สุดยอดเลยครับ
กินวุ้นอันนี้เพื่อนบ้าน
เทคนิค อ่า
บักม่วงหิมพานต์ก็มี
ผู้ใด อยากสนใจอยากเข้ามาเบิ่งนะครับมาสอบถามหรือว่ามาอุดหนุนก็เข้ามาได้นะครับติดถนน
ค่ะค่ะ
นะครับเส้นไปทางใดนะครับนี่
ค่ะ เซ็นไปบุญทลิกเยื้องๆกับโรงเรียนประชาสามัคคีร้านคิวพันปลา
อืม อ๋อร้านคิวพันปลาครับ
แม่น
เลยโดมขึ้นมานะครับ
ค่ะแม่น098
อ๋อ098ครับ
912
912ครับ
2439นะ
2439ครับพี่น้อง
ค่ะแม่นค่ะ
แล้วรายได้เป็นจั่งใดครับเฉพาะหนูนี่
เบิ่งหยังอีกบ่ บ่เคยเขียนไว้แต่มีคือหมายถึงว่า มันได้เข้ามาเรื่อยๆได้มื้อละถ้าเฮาขายแม่พันธุ์จังซี่เฮาก็ได้มื้อละแม่พันธุ์มันมื้อละ3ชุดก็ได้3,000
อืม
ถ้าได้ลูกมานำมื้อเดียวจังซี่ก็ได้15,000ก็มีเฮาก็บ่
โอ้
ได้เขียนน่ะนะแต่หมายถึงว่าตอบโจทย์ได้ดีแฮง
ครับแต่ว่า โอ้ตอบโจทย์ได้ดี
แม่นแม่น
อืม
ฟ้าวมาเลี้ยงเพราะว่าตอนนี้คือหนูในธรรมชาติมันบ่มี
เบิ่งดิครับ เลี้ยง ครับครับ
ลูกค้ามาซื้อเขาบอกว่าเขาเหมารถซาเล้งนั่นไปอำเภอเขือง3มื้อได้มาแค่2ตัว มันบ่มีหนูแล้วซุมื้อผู้ใดเพราะเขาอันนั้นแต่ว่าน่ะ
<chuckles> ครับแม่นมัน หายากแล้วนะครับนำร่มไม้ร่มไร่ก็เลี้ยงได้เนาะแม่เนาะ
แม่นมันเย็นแม่นแม่นแม่นตัวนั้นก็ได้คือกัน
อืม ไสครับอาชีพไอ้ที่เฮ็ดอยู่เป็นประจำคือมีเพาะปลานำเนาะครับเดี๋ยวย่าง้ไปเบิ่งปลานำครับ
โอ อันนี้สามีอยู่อันท้ายไปหมองเป็นแปลนนี่เด้อค่ะ
อ๋อ
<laughs> ท้ายหมองมันโ
<chuckles> บ่เป็นหยังครับเกษตรมันต้อง
เกษตร
อินดี้แล้วก็เป็นธรรมชาติที่สุดครับ
<laughs> ตอนนี้
อ๋อกระต่ายก็เลี้ยงมานำบ่ครับ
กระต่ายกำลังสิเริ่มเลี้ยง
โอ้สมกับเรียนเกษตรมาอีหลีครับคุณครู
กระต่าย นั่นล่ะเฮาก็เบิ่งหาข้อมูลใน YouTube
อืมนี่ครับ
ตัวนี้ไอ้จะเป็นปลาเข็ง
ตัวนี้เป็นปลาเข็งบ่ครับ
ปลาเข็งปลาหมอแปลงเพศพันธุ์ชุมพร
โอ้ขายจั่งใดครับนี่
ชุมพรตัวนี้80ตัวต่อร้อย
บัดถ้าเราเลี้ยงใหญ่มันสิจักโตครับจั่งสิได้โลหนึ่งนี่
4ตัว3ตัว4ตัวเลี้ยงประมาณ 4เดือนก็ให้อาหารกบมันโปรตีนสูง
โอ้ แล้วแต่ อ๋ออาหารกบ
แม่น แม่น
ลูกอ๊อดบ่ครับ
ตัวนี้คือหมายถึงว่า เฮาก็ พ่อพันธุ์ปลาลงในบ่อแล้วปึ๊บ ได้2มื้อเฮาก็ให้ไข่แดง
ครับผม
ไข่แดงไข่ไก่ต้มสุกเฮาก็ละลายละลายในบ่อนั่นล่ะรอบบ่อให้มันกิน
อืม
พอให้ไข่แดงประมาณ3มื้อปึ๊บเฮาก็ให้อาหารผงกบ ละลายละลายละลายใส่กับห้ำสมกับห้ำละลายละลายไปบัดที่นี่หลังจากที่มันกินอาหารเม็ดได้ประมาณ14มื้อ
อ๋อครับ ครับ
เฮาก็จะเริ่มให้ฮอร์โมนแปลงเพศเป็นปลาแม่ ที่ว่าเขาบอกว่าปลาหมันนั่นปลาเข็งหมันบ่แม่นเป็นปลาแปลงเพศเป็นปลาตัวเมีย
อ๋อ อ๋อหลายๆคนบางทีก็เข้าใจผิด
แม่นเข้าใจผิดแต่ว่าปลานิลนั่นคือแปลงเป็นปลาผู้เพราะว่าปลานิลมันจะอมไข่
ว่าแต่มันเป็นหมันเป็นหมัน อืม
นิสัยคืออมไข่เขาจะแปลงเป็นปลาผู้
ครับผม
มันก็จะกินอาหารอย่างเดียวสิใหญ่แต่ว่า ปลาเข็งนี่ มันสิปลาผู้มันสิหัวโปๆก้นแหลมๆยาวๆมันจะบ่มีเนื้อเขาก็จะแปลงเป็นปลาแม่มันก็สิใส่ฮอร์โมนกลับกัน17 อัลฟาใส่กับปลานิลตัวนี้ก็ 17เบต้า
ครับ อืม อ๋อ ครับ
มันจะ
อยู่นี่เพาะปลาเศรษฐกิจนะครับแล้วปลาคาร์ฟได้เพาะนำบ่ครับ
กลับกัน โอ้มีค่ะปลาคาร์ฟ
เพื่อมีคนสนใจนะครับเห็นคนถามกันมาหลายนะครับ
ปลาคาร์ฟโอ้อ้อ โอ้ยมาเลยค่ะมาเลยหลายสวยๆทั้งนั้นเลย
<laughs> ปลาคาร์ฟอยู่นี่ก็เพาะเองนำบ่ครับ
แม่นพ่อเองจบประมงมาโดยเฉพาะเลยค่ะ
โอ้ประมงนะครับโอ้นี่ครับปลาคาร์ฟ
จบประมงมานะคะจากเกษตรสุรินทร์นี่สวยค่ะสวย
นี่ครับปลาคาร์ฟ
ลูกแม่สวยมากพ่อเองเนี่ย
ครับ ขายจั่งใดครับบัด
อันนี้ถ้าตัวใหญ่แน่ก็ตัวละ200ถ้าตัวน้อยๆจังซี่ก็ตัวละ20
อืม
บาทจังซี่นะ
อ๋อครับเป็นราคากับกันเองเนาะครับเนาะแล้วแต่คัดเกรดสีคือกัน
แล้วแต่นะแม่น แต่ว่าถ้าตัวน้อยบางตัวลายมันสวยก็ราคาอีกราคาหนึ่งคือกันมันจะอยู่กับคืวามสวยแม่นแม่น
อ มเป็นปลาขัดเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นเป็นปลาสวย
นี่ครับ ปลาคาร์ฟนะครับ
เป็นปลาคาร์ฟพวกปลาหางนกยูงก็อยู่บ่อทั้งพุ่นบ่ต้องไปดอกค่ะมันย่างยาก
อืม โอ้มีปลา <laughs> โอ้มันยาก
<laughs> หางนกยูง
<laughs> บ่เป็นหยังตัวนี้เตรียมบ่สิเฮ็ดหยังครับนี่
เตรียมบ่อตัวนี้สิขึ้นปลาเฮาก็ต้องเอาน้ำมาขึ้นไว้ก่อนล้างทำความสะอาดมื้อเช้าเฮาก็เอาขึ้นปลา
อ๋อสิขึ้นปลาหยังครับนี่
มื้ออื่นเช้าสิขึ้นปลาเข็งเฮาก็แม่น
อ๋อช่วงนี้เพาะปลาเข็งบ่ครับ
แม่นพอปลาเข็งเพราะว่าหน้านี้คือเขาฤดูหนาวปุ๊บไข่ปลามันจะบ่ค่อยมี
ฤดูกาล
บาดนี้พออากาศอุ่นๆเข้ามาเริ่มไข่ปลาก็สิเริ่มท้องขึ้นแล้วก็ท้องนิ่มเฮาก็จะเริ่มเพาะลง
อืม อืม
เฮารองรับว่าหน้าฝน มันสิเข้ามานี่ปลาก็สิขายดีแล้วก็มันมีโครงการโคกหนองนาเฮาก็เบิ่งคือกันเฮาต้องเกษตรเฮาต้องเร็วเด้เฮาสิไปแบบแต๊บๆโอ๊ยตายคือขายดีแต่ปีนี้ปีหน้าไปห่ำเบิดยามเวิร์กแล้วอันบ่ล่ะเฮาต้องเบิ่งว่ามันมีโครงการโคกหนองนาเข้ามาเฮาก็ต้องรองรับตรงจุดนั้น
อ๋อ อ๋อ ครับ เฮา เฮาต้องเบิ่งเนาะครับช่องทาง
ตอนนี้คือมีบ่ออนุบาลแค่10ไร่บ่พอ
โอ้10ไร่ก็บ่พอ
แม่นก็เลยว่าสิไป หา บ่อผู้ใดสิมาเป็นลูกฟาร์มกำลังหาตอนนี้
อื มครับผู้ใดสนใจก็เข้ามาติดต่อได้เด้อครับเด้อกับคุณครูเพิ่น
นั่นล่ะหมายถึงว่าเฮาสิเพาะให้เพาะแล้วขายลูกมันให้แล้วก็จะรับซื้อลูกมันคืนในราคาส่งเฮาก็จะมาขายหน้าร้านเฮา
อ๋อครับ ผู้ใดรับไปก็บ่ต้องห่วงว่าจะบ่มีที่ขายนะครับ
แม่นค่ะรับซื้อบ่มีปัญหาบ่ให้ค้างบ่ให้พอโตก็ได้แล้วแต่
เป็น อ่า <laughs> สิไปกวนเอาเบิดเลยว่าติครับ <chuckles>
รับซื้อคืนเจ้าให้อาหารหยังของเจ้าไปหาซื้อมาจะอยากให้วิตามินหยังก็แล้วแต่เจ้า
อ่า
หลังจากนั้นเฮาจะสิรับซื้อในราคาส่งเพราะว่าเฮาต้องขายย่อยหน้าร้าน
ครับ อ๋อครับผมสุดยอดเด้อครับนี่
แม่น นั่นล่ะค่ะค่ะ
ผู้ใดสนใจนะครับอยากเข้ามาเรียนรู้งานหรือบ่มาสอบถามนะครับ
แม่นจบเกษตรมาคักๆค่ะกดดันแฮงตอนนี้เรียนเป็นครู
ก็ เข้ามาเลยครับนี่
<laughs> ป.
<chuckles>
1
คันไม้คันมือเนาะครับเนาะคุณครูเพราะว่า
ค่ะ
บ่ได้เฮ็ดในงานที่เจ้าของมักก็เลยมาเปิดร้านเฮ็ดเองนะครับ
บักม่วงหิมพานต์ก็มีทั้งนานั่นพันธุ์สกอิหยังเกาะ
โอ้ขายหอยพันธุ์ใหม่
ศรีสะเกษค่ะแม่น
เดี๋ยวดีดีดีครับ
ค่ะ
นี่ถนนนะครับ ไปทางบุญทลิกเนาะแม่เนาะคุณครูเนาะ
เยื้องๆโรงเรียนประชาสามัคคี
เยี่ยง มาง่ายครับมาง่ายครับพี่น้อง
เส้นไปบุญทลีกิโลเมตรประมาณน่ะ4กว่าๆเกือบ5
ครับผม
แม่นค่ะ
ผู้ใดอยากได้หนูหรืออยากได้พันธุ์ปลานะครับ
ค่ะ
พันธุ์ปลาสวยงามเพิ่นก็มีเนาะ
ค่ะ
กระตงกระต่ายนะครับ
ค่ะแม่น
มีครบเลยครับสมกับเรียนมาอีดีเนาะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามแล้วก็ขอบคุณนะครับคุณครูอีกทีนึงนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะค่ะค่ะ